โลกมายาเสมือนจริง โฮโลแกรมที่รัก เรื่องของโลกวิญญาณธรรมะหรือมิติใดๆความจริงแล้วมันคือวิทยาศาสตร์ขั้นสูงสุด ทุกศาสนาในด้านจิตวิญญาณกล่าวตรงกันว่า โลกคือมายา นี่คือสัจจะจริงแท้ที่ไม่ใช่การเปรียบเปรยใดๆ เพียงมันเหมือนจริงมากเกินไปเท่านั้นเอง นักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ กลศาสตร์ควอนตัมได้คำนวณออกมาเป็นสูตรคณิตศาสตร์อย่างชัดเจนว่าดวงจันทร์ที่เรามองเห็นนั้นไม่มีอยู่จริงๆ เพราะเราตั้งใจมอง จันทร์จึงปรากฏขึ้นตามจิตเราเพียงเท่านั้น หูตาจมูกรสบ้านช่อง สิ่งของก็ล้วนเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน คือเกิดจากการ โปรแกรมของจิตที่สร้างขึ้น มันไม่มีอะไรจริงใดๆหรอก ทุกสิ่งล้วนเกิดแต่จิต ในฟิสิกส์ควอนตัม สามารถคำนวณได้เร็วแรงกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้ถึง 1,000 ล้านเท่า นี่คือการปฏิวัติแห่งโลกยุคใหม่ มิติควอนตัม คือโลกจักรวาลคู่ขนานเกี่ยวข้องกับตัวเรา บวกกับโลกมารยาอย่างไร พระพุทธองค์กล่าวว่าทุกขณะจิตคือหนึ่งชาติภพ คือมีตัวเราอยู่ในทุกๆกาลเวลาทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตหรือทุกเสี้ยววินาทีล้วนมีตัวเราเองซ้อนทับอยู่เป็นอนันต์ ดังนั้นบางคนเห็นคนที่ตายไปแล้วนั่นคือพลังเก่าที่เขาเคยตกค้างอยู่ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง และเราเคยมีสายสัมพันธ์กับพลังงานนั้นๆจึงก่อตัวตนเป็นรูปร่างหรือบางคนอาจสนทนากับสิ่งนั้นได้เลย เพราะเมื่อทุกพลังงานต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ไม่เคยดับสูญ จะยังคงอยู่ในมิติเชิงซ้อนที่ซ้อนทับกันหลายภาพ หลายภพเกิดขึ้นรวมกันณการปัจจุบันดังแกน เหล็กเสียบกระดาน เสียบกระดาษนะครับผม ผู้ที่เข้าถึงระดับจิตเท่าใดก็สอนธรรมได้เท่านั้น ผู้ที่มีญาณสัมผัสรู้ เขาก็รู้ได้แค่ระดับจิตที่เขาเข้าถึงได้ส่วนมากที่รู้ที่เห็นก็มองเห็นได้แค่มิติที่3 4 โลกวิญญาณแห่งทวิตนรกสวรรค์ ใน 31 ภพภูมิเท่านั้น เขาไม่สามารถมอง เห็นแจ้งเลยมิติที่ 5 ได้เลย ดังนั้นเมื่อเขาเห็นแค่นั้นจึงเชื่อว่าโลกแห่งวิญญาณมีเพียงเท่าที่เห็นและยึดติดกับดัก แห่งมิติที่ 3 ไปโดยปริยาย เรารู้จักชาติ เรารู้จักภพชาติในอดีต เราเวียนว่ายตายเกิดกระดูกของเรามีมากมายเม็ดทรายในคงคาที่เสียอีก และมีอีกหลายภพหนึ่งที่เราอาจไม่เคยรู้จักเลย นั่นก็คือ ชาติภพแห่งปัจจุบัน ชาติภพนี้ก็มีหลากหลายและ จะเกิดขึ้นเมื่อเราได้ตัดสินใจจะเลือกเส้นทางอะไรสักอย่าง ตัวเราเอง และโลกจะคัดลอกตัวมันเองขึ้นมาในทุกๆสถานการณ์นี้เราเรียกว่าโลก แล้วก็จักรวาลคู่ขนาน ยกตัวอย่างเช่น เลือกที่จะเรียนสายวิทย์หรือสายศิลป์ดี เลือกจะแต่งงานกับคนอ้วนหรือคนผอมดี แม้แต่การเลือกเล็กๆน้อยๆวันนี้เราจะเลือกไปในทาง เดินห้างหรือตลาดดี ทุกเส้นทางแห่งการเลือกจะแยกเราเป็นสองคนและสองโลกเป็นสองเส้นทาง เราจะดำเนินชีวิตไปพร้อมกันและจะเจอผู้คนสถานการณ์ต่างกันนิสัยเราอาจเปลี่ยนเป็นคนละคนสองเส้นทางนี้จึงเกิดขึ้นพร้อมกันณกาลเวลา ของมิติเชิงซ้อนกฎแห่งจักรวาลข้อ 8 เวลาไม่มีอยู่จริงเพราะมีกาล เดียวคือกาลปัจจุบันเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นนายกเมื่อเขาเลือกเส้นทางหรือเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนคู่เปลี่ยนงานในแต่ละเส้นทางก็ล้วนเป็นแต่ละชาติภพ ตั้งแต่เกิดจนตายเขาเล่นบทละครแยกย่อยเป็น หมื่นแสนล้านบทเพื่อให้ได้เรียนรู้ประสบการณ์อันหลากหลาย หล่อหลอมรวมมาเป็นจิตมวลรวมแห่ง นายก ได้อย่างสมบูรณ์นี่คือจบภารกิจขั้นต้นในหนึ่งชาติภพของคนที่ชื่อว่านายกนั่นเอง ยกตัวอย่างหากเรามองเข้าไปใกล้ๆรูปภาพรูปหน้าคนเราจะค่อยๆเห็นการรวมตัวของสีของพิกเซล แต่ละสีเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆและเมื่อเรามองออกไปไกลๆหน่วยสีของพิกเซลเล็กๆนั้น ก็จะรวมกันเป็น หน้าคนอย่างสมบูรณ์ กลไกนี้ก็ใช้ในระดับจิตมวลรวมแห่งความเป็นพระเจ้าก็อดนั่นเอง หมาแมวที่เราเลี้ยงไว้10กว่าตัวก็นิสัย10นิสัย นิสัยแต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน10ตัวก็10นิสัยนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงผู้คนมนุษย์ ต่างๆก็เป็นเช่นนั้นหรือแม้แต่เซลล์ในร่างกายของเราเป็นพันล้านเซลล์ก็มีนิสัยความรู้สึกนึกคิด เป็นของใครของมัน เมื่อเรากินผิดสำแดงเซลล์ไม่พอใจก็ กลายเป็นมะเร็งไปเลยแบบดื้อๆวงการแพทย์ต่างก็รู้ดี คนทั้งโลก 7,000 กว่าล้านคนทำไมนิสัยไม่เหมือนกันเลยล่ะสักคน เพราะพระเจ้าก๊อดไม่อยากอวตารลงมาเล่นบทซ้ำแล้วซ้ำอีกบทซ้ำๆบทเดิมๆเหมือนกัน ทุกจิตมวลรวมของคน 7,000 ล้าน ทุกสรรพสิ่งทุกมิติชาติภพทุกอนันตกาลจักรวาลคือบทละครโลกแห่ง ประสบการณ์อันหลากหลายเพื่อหล่อล้อมกลับเข้ามาเป็นจิตหนึ่งของจิตนิพพานจิตพระพุทธจิตพระเจ้า จิตพระเจ้าก็อดของจิตมวลรวม รวมกันนี่เอง ดังนั้นหากเราเข้าใจกลไกภาพรวมของบทละครแห่งโลกมารยานี้แล้ว ขนาดดวงจันทร์ยังไม่มีจริง แล้วมือถือที่อยู่ในมือเราคืออะไรกันเล่า มันคือพลังงานความถี่หลากหลายระดับที่ไหลเข้ามารวมกันเป็นรูปนามทั้งจักรวาล เพื่อสรรสร้างให้เกิดประสบการณ์อันหลากหลายในจิตมวลรวมของการเป็นพระเจ้าร่วมกันนั่นเอง ย้อนกลับมาที่ตัวเราเอง ในการใช้ชีวิตประจำวัน ใช้ชีวิตรายวัน เมื่อเราได้เล่นบทละครสร้างพลังงานบวกสุข ไม่ต้องห่วง จะมีเราอีกตัวตนหนึ่งในมิติอื่นๆ เขาจะเล่น สร้างพลังลบทุกข์สลับกัน เพื่อให้พหุจักรวาลของเราเอง เกิดความเป็นเราสมดุล ดังนั้นเราเลือกจะสุขสงบเบิกบานหรือจะทุกข์ระทมก็ย่อมได้ เพราะไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนจิตวิญญาณของเราล้วนสมบูรณ์เช่นกัน ปล.ลองขยายภาพพระพุทธเจ้าภาพนี้จะเห็น บทละครอันหลากหลาย ของ พระพุทธองค์ที่หล่อล้อมรวมเป็นพระองค์ได้อย่างสมบูรณ์ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับ ได้ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ความรู้นะครับ ผมก็ ขอบพระคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ